พิงซ่าสตูดิโอขอนำเสนอ โอ้ยโปรดิวเซอร์ทำพลาดอีกแล้ว นี่ที่ของพวกเราไง มาทันเวลาพอดีเลย เฮ้ นั่นมันเท้าของฉันนะ ดูสิ รองเท้าใหม่ของฉันพังหมดแล้วเนี่ย มันฝรั่งทอดกรอบของเธอนี่เอง ส่วนอันนี้ก็ของเธอ เงียบๆหน่อย นี่มันในโรงหนังนะ นี่พวกเราเสียงดังไปเหรอ เธออยากจะกินมันฝรั่งของฉันไหมอือฮึเอาสิเอาสิอุ้ยสองคนนี้เสียงดังกันจังเลย ฉันไม่ได้ยินอะไรเลยเนี่ย เลิกเคี้ยวสักทีได้ไหม ฉันก็หวังว่าจะมีมันฝรั่งพอจนหนังจบนะ ผู้หญิงสองคนนี้จะต้องโดนสั่งสอน เวทมนต์นิดๆ แล้วก็ผงวิเศษหน่อยๆ ต่อไปนี้ทุกๆอย่างรอบข้างของพวกเธอจะกลายเป็นมันฝรั่งทอดกรอบ หัดมีมารยาทซะบ้าง รสชาติแปลกจัง ฮะ แปลกนะ เราดูหนังกันต่อเถอะ กินอะไรเป็นอาหารกลางวันดี ไหนขอดูหน่อยสิ มีมันฝรั่งทอดกรอบอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้โห ดูเหมือนว่าสวรรค์จะรับคำอธิษฐานของฉันแล้วสิ ขอบคุณนะ ฝันเป็นจริงแล้ว หยิบให้มากที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ ถึงวันสุดท้ายของฤดูใบไม้ร่วงแล้ว แล้วก็ชักจะเริ่มหนาวแล้วสิ ผ้าห่มผืนโปรดของฉัน ได้เวลาของเธอแล้วล่ะ แล้วก็ถึงตาของเธอแล้ว แล้วก็ตาของเธอเหมือนกัน ทั้งอุ่นแล้วก็แสนสบายเหลือเกิน โอ้แย่แล้วสิ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ฉันลืมมันฝรั่ง ผ้าห่มมันฝรั่งทอดกรอบเป็นไอเดียที่สุดยอด ทั้งอร่อยแล้วก็อบอุ่นอีกด้วย เยี่ยมเยี่ยม ได้เวลาอาบน้ำแล้ว ว้าว อาบน้ำด้วยมันฝรั่งทอดกรอบเหรอ เยี่ยมไปเลย ฉันชอบมันมาก กรอบกรุบกริบเหลือเกิน ดีจัง สนุกสนานมากๆเลยอ่ะ ฉันชอบอาบน้ำแล้วก็กินมันฝรั่งไปด้วย อยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไปเลย ได้เวลาแปรงฟันแล้ว ใส่ยาสีฟันนิดหน่อย รสชาติแปลกดีจัง เอามันฝรั่งทอดกรอบใส่ลงไปในเครื่องบด ใส่ซอสชีสลงไป บดจนเหลว เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในหลอดยาสีฟันที่สะอาด ใช้กระดาษรองอบกับเครื่องหนีบผม ปิดผนึกหลอด ติดตราประทับ รสชาติเหมือนมันฝรั่งทอดกรอบเลยอ่ะ จะต้องเป็นยาสีฟันมันฝรั่งแน่ๆเลย งั้นฉันจะแปรงฟันไปทำไมกันล่ะ กินทั้งหลอดไปเลยดีกว่า ครัวซองอร่อยจังมากินอาหารเช้าด้วยกันไหมลิเลียมไม่ละขอบคุณเมเบิลฉันมียาสีฟันที่แสนอร่อยแล้วเอาเหรอโอเค ฉันเบื่อมันฝรั่งทอดกรอบแล้วล่ะมันมีรสชาติเหมือนกันไปหมดเลยอ่ะอยากจะลองอันนี้ดูบ้างไหมไม่มีวันแล้วอันนี้ล่ะไม่เอาหรือว่าอันนี้ดีไม่เอา มาแข่งขันกันดีกว่าฮะก็ได้โยนลูกเต๋าซะแล้วทีนี้เธอจะได้รู้ว่ากินมันฝรั่งทอดกรอบกับอะไรดี กล้วยเหรอเย้ มันก็ไม่แย่เท่าไหร่นะมันไม่ถึงกับกินไม่ได้อร่อยใช้ได้เลยด้วยถึงตาฉันแล้วเย้นูเทลล่า ฉันชอบมากๆเลยมันดีกว่าเท่าตัวเลยล่ะ ถึงตาฉันแล้ว นั่นอะไรน่ะไม่นะปลาแอนโชวีเหรอแย่ น่าขยะแขยง ต้องลองดูแล้วกัน มันลื่นเหลือเกิน จะกินแล้วนะเค็มชะมัด จะว่าไปมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะถึงตาเธอแล้วมันแมลงสาบเหรอเอาจริงดิ <laughs> คิดซะว่าอยู่เมืองไทยแล้วกัน จะต้องล้างจานเยอะแยะเลยอ่ะ กลั้นหายใจไว้ซะ มันฝรั่งทอดกรอบอยู่ใกล้นิดเดียวอยู่นี่ไงลูกรักของฉันฉันก็แค่ต้องเอานมใส่ที่นี่อาหารเช้าก็พร้อมแล้ว ที่เหลือก็แค่ต้องหาช้อน อ้อรู้ละพวกเรามีช้อนข้าวกรอบไง ทาน้ำเชื่อมรอบๆข้าวกรอบ ติดด้ามจับช้อนพลาสติกลงไป งั้นมาลองกัน โอ้ยฉันเผลอกัดช้อนไปอ่ะ อร่อยจังหยุดกินไม่ได้เลยอ่ะดีนะที่พวกเรามีช้อนข้าวกรอบเยอะแยะ คงอยู่ได้อีกนานเลยล่ะ ยินดีต้อนรับเทศกาลซัสซา ซอสซัสซาอันนี้เผ็ดเหลือเกิน เผ็ดจนทำให้ฉันเป็นบ้าได้เลย สวัสดีที่นี่ใช่ที่ซิมซอสซัสซาหรือเปล่า ว้าว รสชาติเยี่ยมเลย โอ้โหผู้หญิงคนนี้สุดยอดเลยอ่ะ ดูนาโซพวกนั้นสิ ฉันพร้อมแล้วซัสซาอยู่ที่ไหนลองนี่สิแล้วก็นี่ด้วยว้าวเผ็ดจังเลย ก็ต้องแน่อยู่แล้วล่ะทุกๆอย่างในนี้มันเผ็ดไปหมด ทุกคนมากินมันฝรั่งทอดกรอบกัน นั่นใครน่ะอ๋อดูเธอสินี่แหละคือสาวในฝันของฉัน ว่าไงทุกๆคนฉันบานแล้วใช้เข็มเจาะนาโซอย่างระมัดระวัง แล้วเย็บลงไปบนขอบหมวก ทาน้ำเชื่อมรอบๆนอกขอบหมวกแล้วเอามันฝรั่งติดรอบๆติดที่ใส่ซอสลงไปด้านบน หลีกไปเอลนาโซมาแล้วลองซอสซัสซ่าของเราดูสิเดี๋ยวก่อนฉันก็มีสูตรพิเศษเหมือนกัน งั้นเรามาชิมกันเลย เธออยู่นี่ไงสาวที่แสนจะ perfect ของฉัน การเล่นป๊อกเกอร์มันฝรั่งทอดกรอบของเรากำลังเข้มข้นเดิมพันนั้นสูงมากๆไม่อยากจะเชื่อเลยเศรษฐีมันฝรั่งทอดกรอบมาร่วมเล่นด้วยโอ้โหคงไม่คิดว่าฉันจะมาแล้วสิงั้นมาเล่นกันเลยเดิมพันเท่าไหร่ นี่คือมันฝรั่งเดิมพันของฉัน double เทบนหน้าตักไปเลย ทีนี้ก็ตั้งใจดูซะชัยชนะเป็นของฉันฉันชนะแล้วมันฝรั่งพวกนี้เป็นของฉันทั้งหมดเลยอะไรกันเนี่ยเป็นไปได้ยังไงนี่มันไม่เห็นจะยุติธรรมเลยนี่เธอชนะจริงๆเหรอวันนี้ฉันคงดวงไม่ดีเองแหละเลิกกังวลได้แล้วเดี๋ยวเธอก็มีมันฝรั่งอีกได้ในไม่นานโลกไม่ได้แตกสักหน่อย เอ๊ะฉันลืมอะไรบางอย่างไปขอดูปฏิทินหน่อยสิ วันนี้เป็นวันไอศกรีมนี่นา สวัสดีค่ะขอสั่งไอศกรีมให้มาส่งได้ไหมคะฉันต้องการกระปุกใหญ่ๆเลยค่ะ เอาของมาส่งจ้าช่วยเปิดหน่อยค่ะสวัสดีขอเงินด้วยค่ะ ลี่เลียนจ่ายเงินหน่อยสินี่สำหรับคุณจ้ะไม่ต้องทอนนะคะ อะไรเนี่ยนี่มันก็แค่มันฝรั่งนี่เงินหายไปไหน รสชีสเหรอ ฉันชอบรสปาปริก้ามากกว่า อะไรกันเนี่ยมีมันฝรั่งทอดกรอบด้วยเหรอเยี่ยมไปเลย เอาแผ่นตอร์ติญ่าข้าวโพดใส่ลงไปในโคน อบประมาณ 5-10 นาทีความร้อนที่ 200 องศาเซลเซียส ใส่ไอศกรีมลงในโคนที่เสร็จแล้ว โรยเศษมันฝรั่งทอดกรอบลงไปตกแต่งด้วยมันฝรั่งทอดกรอบแผ่นกลม อร่อยจังเลย ฉันกินอย่างนี้ได้ทุกวันเลยล่ะ มันฝรั่งทอดกรอบอีกแล้วเหรอนี่ลิเลียนพวกเราไม่มีอะไรอย่างอื่นนอกจากมันฝรั่งทอดกรอบแล้วเหรอ ไม่มีอ่ะจะเอาไหมไม่เอาฉันก็กินไม่ลงเหมือนกันอยากให้มีอาหารธรรมดาธรรมดาในตู้เย็นเหลือเกินไม่นะมันฝรั่งทอดกรอบอีกแล้วเหรอ ฉันจะกำจัดพวกแกให้หมดเลยฉันจะเอามันฝรั่งทั้งหมดมาวางไว้ตรงนี้ฉันจะเอามาให้เกลี้ยงเลย ยังไงต่อดีล่ะอ้อรู้ละเอามันมาบดบดให้เป็นน้ำมันฝรั่งดีกว่าไอเดียเจ๋วไปเลยฉันมีพลุกระดาษทำจากมันฝรั่งเตรียมไว้สำหรับงานแบบนี้โดยเฉพาะ แยกชิ้นส่วนพลุกระดาษโดยเอากระดาษห่อออก เทเศษกระดาษและยิบระยับออกให้หมด แล้วก็เอามันฝรั่งใส่ลงไป ใช้กระดาษฟอยล์ปิดรูเอาไว้ ติดฉลากพริงเกิลลงไป เย้ ลาก่อยมันฝรั่ง พวกเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว สาวๆเบื่อมันฝรั่งมากจนกระทั่งพวกเธอตัดสินใจที่จะขอผู้ที่มีพลังพิเศษให้มาช่วย คุณแม่มดขอร้องเถอะนะคะช่วยพวกเราทีพวกเราทนอยู่กับคำสาปมันฝรั่งทอดกรอบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วมีแต่มันฝรั่งเต็มไปหมดเลยขนาดฝันยังเป็นมันฝรั่งทอดเลยค่ะก็ได้นี่คือวิธีช่วยพวกเธอแต่มันจะได้ผลก็ต่อเมื่อพวกเธอสัญญาว่าจะไม่กินมันฝรั่งทอดกรอบอีกต่อไปตกลงค่ะเริ่มได้เลย โอ้โห อร่อยจัง ถอยไปปล่อยฉันนะไม่นะเท้าของฉัน แค่นี้เงียบๆหน่อยได้ไหมพวกเราฟังอะไรไม่ออกเลยฉันแกะเปลือกส้มก่อนละกัน โอ้ยน้ำส้มกระเด็นไปเข้าตาของแม่มด พวกเจ้านี้อีกแล้วเอาล่ะสาวๆเตรียมตัวไว้เลย คุณชอบวิดีโอของพวกเราหรือเปล่าถ้าชอบก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะว่าคุณชอบอะไรมากที่สุดหมวกมันฝรั่งทอดกรอบไอศกรีมมันฝรั่งทอดกรอบหรือว่ายาสีฟันมันฝรั่งกันละจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้เพื่อติดตามช่องของพวกเราและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่องทูมๆยังไงล่ะ